สวัสดีครับบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรยุคใหม่ มาแล้วครับ นำเสนอในเรื่อง การเกษตรการใช้ปุ๋ยใช้ยานะครับด้วยการปลูก จากประสบการณ์จริงนะครับพี่น้อง มาแชร์ประสบการณ์ เล่าสู่กันฟังนะครับเด้อ สำหรับบักถั่วมื้อนี้นะครับนี่คือถั่ว ยี่สิบห้า วัน ยี่สิบห้า มื้อแล้วครับ ก็ ฉีดพ่นด้วย สูตรฮอร์โมนทำเองนะครับ เป็นสูตร เครื่องดื่มชูกำลังครับพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นเอ็มร้อยหรือว่าคาราบาวก็ได้นะครับ ผสมกับผงชูรสครับพี่น้อง ในอัตราส่วนที่ ผงชูรส สองช้อนโต๊ะหรือว่าช้อนแกงนะครับ เครื่องดื่มชูกำลัง ผมใส่ไปครึ่งขวดครับพี่น้อง ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเด้อ สองอย่างนะครับ ฉีดพ่นให้บักถั่วของผมครับพี่น้อง บ่ต้องใส่ฮอร์โมนนะครับ บ่ต้องไปซื้อฮอร์โมนราคาแพง สำหรับสูตร ฮอร์โมนทำเอง มันก็มีหลายอย่างหลายแบบนะครับ แต่ว่าผมนี่ส่วนมาก ผมจะเลือกใช้แบบ ง่ายๆครับ เลือกเฮ็ดแบบง่ายๆ ก็เลือก เครื่องดื่มชูกำลัง กับผงชูรสนี่แหละครับง่ายที่สุดพี่น้อง เฮ็ดให้พืชผักของเฮา เฮ็ดให้บักถั่วของเฮา งามครับ ก็อยากให้พี่น้องเอาสูตรนี้ไปลองเบิ่งนะครับเด้อ สำหรับพี่น้องที่ปลูกหมักถั่วนะครับ หรือว่าจะไปฉีด พ่นให้กับพืชผักทุกชนิดก็ได้ นอกจากเฮ็ดให้ ใบหรือว่าแตกยอด แตกแขนงงามแล้วนะครับ ยังเป็นสูตรที่ เฮ็ดให้ติดดอก นะครับเพิ่มดอกเพิ่มดกได้ครับพี่น้อง สำหรับ หมากถั่วนะครับเด้อ ฉีดพ่นได้ทุกระยะนะครับ พี่น้องครับเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ สำหรับพี่น้องที่บ่อยากไปซื้อ ฮอร์โมนราคาแพงนะครับ พี่น้องปลูกบ่หลายจังซี่ปลูกน้อยๆนะครับ ก็เลยบ่อยากไปซื้อฮอร์โมนราคาแพงมากเนาะ ก็อยากใส่ของถูกๆแต่ได้ผล กับสูตรนี้แหละครับ มันก็มีหลายสูตรนะครับพี่น้องมีหลายสูตรแต่ว่าผมแนะนำสูตรนี้ ง่ายที่สุดและได้ผลจริงครับพี่น้อง เอาไปลองเบิ่งด้วยครับเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้อยู่ดีไหมครับพี่น้องสวัสดีครับ